เคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าสิงห์ล่าเนื้อกับเสือนอนกินนะครับแล้วการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยแบบไหนที่มันเติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคงแบบไหนที่มันทำให้เราสามารถที่จะรวยเร็วนะครับวันก่อนมีคนมาเรียนกับผมคนหนึ่งนะครับเป็นน้องผู้หญิงนะฮะอายุก็น่าจะประมาณสัก30 กว่านะครับเล่าให้ฟังว่าเคยเห็นพ่อทำเมื่อตั้งแต่ก่อนวิกฤตปี 40 พ่อทำโครงการหมู่บ้านอยู่แถวอ่อนนุชนะครับแล้วปัจจุบันก็เลยถามไปว่าแล้วคุณพ่อยังทำอยู่ไหมคุณพ่อไม่ได้ทำอะไรนะครับแล้วเป็นยังไงมั่งตอนนี้ก็คือว่าก็เป็นปกติชีวิตทั่วไปที่ไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยอะไรเยอะนะครับแล้วน้องเขาก็เล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนของพ่อที่ทำพร้อมกันแต่เพื่อนของพ่อเนี่ยไม่ได้ทำบ้านขายเพื่อนของพ่อทำอพาร์ตเมนต์อยู่แถวย่านอ่อนนุชแถวพัฒนาการเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทุกวันเนี่ยนะครับผ่านไป 20-30 ปีเนี่ยปรากฏว่าเพื่อนของพ่อคนนั้นเนี่ยฐานะก็มั่นคงแข็งแรงแล้วก็มีรายได้ที่สม่ำเสมอไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นผู้มั่งคั่งคนหนึ่งในเขตกรุงเทพมหานครนะครับทำให้ผมนึกย้อนมาจนถึงเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยผมอ่านหนังสือนะครับอ่านบทความในเพจเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเจ้าของบริษัทที่กำลังเติบโตอย่างน่าสนใจเลยนะครับทำคอนโดมิเนียมอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับมูลค่าหลายหมื่นล้านนะครับแล้วก็ลงไปบุกที่ภูเก็ตนะครับเห็นบอกว่าในพอร์ตการลงทุนแกเนี่ยประมาณ 15,000 ล้านนะครับใครไปดูแล้วกันว่าเป็นบริษัทอะไรนะครับถ้าเราเอ่ยไปคงจะไม่ผิดนะฮะคงจะไม่เป็นไรนะครับบริษัท SSY นะครับซึ่งเขาเริ่มมาจากการทำทาวน์เฮาส์ครั้งละ 7 ห้องนะครับย่านรามอินทรานะครับทำซ้ำๆ7ห้อง7ห้องจนกระทั่งเกิดความชำนาญเกิดระบบที่มันอยู่ได้แล้วเขาก็ก้าวกระโดดขึ้นมาทำเป็นพวกคอนโดนะฮะอาจจะเป็นตั้งแต่ low rise นะครับไม่เกิน 8 ชั้นซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะเกิดความมั่นใจที่ทางธนาคารปล่อยสินเชื่อออกมานะครับไว้วางใจก็เติบโตขึ้นมาจนกระทั่งหลักหลายหมื่นล้านแล้วก็เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับลองไปอ่านดูนะฮะผมอ่านแล้วไม่น่าจะเป็นข้อมูลลับอะไรนะครับก็เลยเล่าให้ฟังว่าบางทีเนี่ยสองลักษณะเนี่ยมันคืออะไรนะครับและอีกคนหนึ่งที่ผมรู้จักนะฮะเคยคุยกันทางโทรศัพท์เคยเห็นหน้าตากันอยู่บ่อยๆนะครับแกก็ทำอพาร์ตเมนต์นะฮะแล้วก็ทำมาจนกระทั่งมูลค่าพันกว่าล้านแล้วนะครับแกไม่ทำบ้านขายนะฮะแต่ชีวิตแกก็มีอิสระมีเสรีภาพนะฮะเดินทางไปต่างประเทศไปนู่นไปนี่นะครับไม่ได้เดือดร้อนอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเป็นลักษณะเป็นหมื่นล้านนะครับอยากจะสรุปให้ฟังว่า2แนวทางนี้มันคือการลงทุนแบบสิงห์ล่าเนื้อกับเสือนอนกินสิงห์ล่าเนื้อคืออะไรครับสิงห์ล่าเนื้อก็คือการที่เราทำขายทำขายทำขายก็คือออกไปล่าเสร็จได้เนื้อเนี่ยมันกินกินอยากได้กินอีกก็ออกไปล่าก็หมายถึงว่าคุณก็ต้องไปออกไปหาที่ดินแล้วก็ทำบ้านขายพอคุณทำขายเสร็จนะฮะมันขายหมดแล้วคุณก็ได้กำไรมาแล้วคุณก็ต้องออกไปหาใหม่นะครับในขณะที่กลุ่มที่เป็นเสือนอนกินนะครับอย่างเปรียบเทียบเมื่อกี้ก็คือว่าอย่างคนที่ทำอพาร์ตเมนต์นะฮะพันกว่าล้านนะครับที่อยู่ในแถวกรุงเทพมหานครเนี่ยที่ผมรู้จักเนี่ยเขาก็เก็บค่าเช่ากินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้เขาก็ไม่ต้องดิ้นรนอะไรนะฮะขยายถึงจุดๆหนึ่งแล้วเขาก็หยุดได้นะครับหรือว่าอย่าง ลูกศิษย์คนหนึ่งที่เป็นมาเรียนแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนพ่อเขากับพ่อเขาเนี่ยฐานะพ่อเขาณปัจจุบันเนี่ยตอนนั้นหวือหวาแต่ตอนนี้สู้เพื่อนของพ่อเขาที่ค่อยๆเติบโตมาจากการทำเสือนอนกินนะครับดังนั้นผมก็เลยยังไม่แน่ใจว่าแบบไหนมันดีหรือไม่ดีมันดีคนละอย่างนะครับอยู่ที่พวกเราว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับผมเองก็เป็นทั้งสิงห์ล่าเนื้อเสือนอนกินหมายความว่าถ้าเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ผมก็ทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับทำบ้านขายทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ที่ต่างจังหวัดนะครับที่เชียงรายแล้วก็ผมก็ยังมีอพาร์ตเมนต์อยู่ที่สุวรรณภูมินะฮะดังนั้นก็เป็นทั้งสิงห์ล่าเนื้อเสือนอนกินนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้ว่าจริงๆมันสามารถที่จะจอยกันได้ match กันได้นะฮะเราก็ทำได้ทั้ง2รูปแบบซึ่งมันก็กลายเป็นว่าเรามีรายได้หลายช่องทางนะครับการที่เป็นสิงห์ล่าเนื้อถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆมันก็โตเร็วนะครับอย่าง Asset ไว้เนี่ยก็หลายหมื่นล้านนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเสือนอนกินอาจจะโตช้ากว่าจะคืนทุนอะไรแต่มันเกิดความมั่นคงนะครับสองแบบเนี่ยก็อยู่ที่ว่าองค์ความรู้ของเราถึงขนาดไหนนะครับถ้าความรู้เราถึงเนี่ยเราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ทั้ง2แบบได้เลยนะฮะอย่างผมเองเนี่ยผมก็ทำทั้ง2แบบนะฮะทำบ้านขายนะฮะทำอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเป็นทั้งสิงห์ล่าเนื้อและเสือนอนกินนะครับองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยผมเขียนไว้ในหนังสือนะครับถ้าเกิดว่าท่านที่สนใจเนี่ยมันมีหนังสืออยู่2เล่มนะฮะก็คือเศรษฐีอสังหารุ่นใหม่รวยด้วยสมองกับชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นนะครับ2เล่มเนี่ยก็สั่งเข้ามาได้นะฮะตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับจะอยู่ที่ผมอย่างเดียวนะครับเป็นหนังสือ best seller อันดับหนึ่งของประเทศไทยติดต่อกันหลายสมัยนะครับก็องค์ความรู้พวกนี้มันก็ยังไม่ล้าสมัยนะครับผมมองเลยว่าอสังหาริมทรัพย์มันยังไปได้และตอนนี้กำลังลืมตาอ้าปากมีแสงสว่างส่องมานะครับใครที่สนใจอยากจะเพิ่มเติมองค์ความรู้เพื่อสร้างช่องทางรายได้แต่มันเป็นรายได้ที่น่าภาคภูมิใจคุณเป็นเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรคุณดูแล้วกันว่าในจังหวัดหนึ่งมันจะมีสักกี่คนนึกออกไหมครับคุณเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ฮะในเพื่อนฝูงคุณนี่มันจะมีสักกี่คนแต่ถ้าเราไม่มีความรู้อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับเพราะว่าการที่เราทำโดยที่ไม่มีความรู้มันอันตรายนะครับเราต้องหาความรู้ก่อนนะครับหาจนกระทั่งว่าคุณมั่นใจแล้วลงมือทำนะครับผมเปิดแล้วนะฮะชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นสร้างขายหลังแรกให้ได้ล้านแล้วก็สร้างเก่งรวยกว่านะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ Line @Akeinspire นะครับ